วัดชนะสงครามเป็นวัดราชวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่แขวงชนะสงครามเขต พระนครกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อว่าวัดไทนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญในวัดชนะสงครามได้แก่พระพุทธนรศรีตรีโลกเชษฐ์มเหตุทิศักดิ์ปูชนียชยันตโคดมบรมศาสดาอนาวัญญาณหรือที่เรียกกันว่า หลวงพ่อปู่ เป็นพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป พระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์มเหตุทิศักดิ์ปูชนียชยันตโคดมบรมศาสดาอนาวรยาน หรือที่เรียกกันว่า หลวงพ่อปู่ เป็นพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าการสักการะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์จะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต เพื่อความเจริญรุ่งเรืองมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้นำทั้งสามโลก ให้เจริญรุ่งเรือง เชื่อกันว่าการสักการะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์จะช่วยเสริมสร้างบารมีช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อขอพรเรื่องโชคลาภมีรูปลักษณ์งดงามมีพระพักตร์ยิ้มแย้มแจ่มใสเชื่อกันว่าการสักการะพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์จะช่วยเสริมสร้างโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบุญมา ประดิษฐานอยู่ภายในวัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครสวมเครื่องทรงเต็มยศประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถือพระขรรค์และพระแสงดาบ ในพระหัตถ์ประดิษฐานบนฐานสูงประดับด้วยลวดลายวิจิตรตระการตารูปหล่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบุญมา สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถในการรบกับพม่าที่หนองสาหร่ายรูปหล่อองค์นี้ถือเป็น รูปหล่อที่มีความงดงามและวิจิตรตระการตามากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบุญมา เป็นพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งทรงเป็นพระมหาอุปราช พระองค์แรก ในราชวงศ์จักรีทรงมีบทบาทสำคัญในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นแม่ทัพที่เก่าๆ ทรงมีชัยชนะในสงครามกับพม่าหลายครั้งรูปหล่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบุญมา จึงเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้ที่หวังมีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง ในแต่ละวันจะมีผู้คนมากราบไหว้รูปหล่อสมเด็จกรมพระวราชวรสหหงส์ทรงหาร บุญมา ขอพรเรื่องชัยชนะความสำเร็จและความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะในวันสำคัญทางศาสนาเช่น วันขึ้นปีใหม่ วันตรุษจีน วันสงกรานต์เป็นต้นนอกจากนี้รูปหล่อสมเด็จกรมพระราชวังบรมหาสุรงสินบุญมา ยังเป็นที่เคารพสักการะของชาวต่างชาติด้วย โดยเฉพาะชาวจีน และชาวญี่ปุ่นนิยมมาสักการะขอพรเรื่องชัยชนะในธุรกิจและการค้า วัดชนะสงครามมีพระอุโบสถ เป็นอาคารหลักของวัดอาคารแบบไทย ประเพณีที่เหมือนจะหาได้ทั่วไป แต่ลองดูที่หน้าบันนะครับ เราจะพบสองสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกแม้ว่าหน้าบันจะประดับด้วยรูปพระนารายณ์ทรงครุฑแบบที่วัดหลายแห่ง แต่ของวัดชนะสงครามเพิ่มช่องหน้าต่างเอาไว้ใต้รูปพระนารายณ์ทรงครุฑด้วย แต่ไม่แน่ชัดว่าเหตุใดจึงต้องทำเช่นนี้ อีกอย่างหนึ่งให้ลองสังเกตที่กรอบหน้าบันครับ ถ้าเป็นวัดส่วนใหญ่ กรอบจะมีนาคสะดุ้งทำให้กรอบหน้าบันมีความคดโค้ง แต่ของที่นี่ทำเพียงโรยระกาตัดนาคสะดุ้งออก จึงกลายเป็นกรอบที่ยาวลงมาไม่คดโค้งคล้ายหน้าจั่วบ้านทั่วๆไป ซึ่งนี่ถือเป็นลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมสูงห้างที่พบได้ตามวัดหรือวังที่สร้างโดยเจ้านายฝ่ายวังหน้าครับผม ซึ่งถือเป็นจุดที่ต่างจากสถาปัตยกรรมสกุล ช่างวังหลวง ที่จะมีนาคสะดุ้งเสมอ ภายในพระอุโบสถหลังนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อีก ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องพุทธประวัติที่อยู่ผนังโดยรอบ ซึ่งแม้จะเป็นงานที่วาดขึ้นใหม่ ไม่ใช่งานโบราณอายุนับร้อยปี แต่ก็มีความเก๋ไก๋ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวาดรูปเทวดาขณะกำลังสำแดงฤทธิ์แบบมีเพียงแค่ลายเส้น ซึ่งถ้าเรามองผ่านๆ อาจจะคิดว่าช่างวาดไม่เสร็จหรือเปล่า จริงๆ เสร็จแล้วครับ แต่ช่างจงใจวาดแบบนี้เพื่อบอกว่าเทวดาเหล่านี้กำลังแสดงฤทธิ์แต่ไม่สำแดงร่างคนทั่วไป จึงมองไม่เห็นและไม่รู้ว่ารอบๆ ตัวมีเหล่าเทวดาอยู่ด้วย ลองดัก ธรรมาสน์ที่ตั้งอยู่หน้าพระประธานที่อาจจะดูเหมือนธรรมาสน์ทั่วไป แต่ธรรมาสน์นี้มีความพิเศษครับ เพราะเป็นเครื่องสังเค็ดจากงานพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สังเกตได้จากด้านหลังพนักธรรมาสน์ จะมีพระนามาภิไธยย่อ จปร และข้อความระบุว่า ทรงพระราชอุทิศในงานพระบรมศพพุทธศักราช 2453 ซึ่งถือเป็นของพิเศษ เพราะมีแต่วัดสำคัญสำคัญเท่านั้น ที่จะมีธรรมาสน์เช่นนี้ ใครที่ไปวัดไหนแล้ว เจอธรรมาสน์หน้าตาแบบนี้ก็อย่าลืมลองส่องข้างหลังพนักดูครับ เผื่อจะเจอธรรมาสน์แบบนี้